สำหรับใครนะคะที่ลงคลิปไปเยอะๆในคลิป reels แล้ว แต่ทีเนี้ยอยากดูข้อมูลเก่า อยากดูคลิปเก่า อยากย้อนไปดูคลิปเก่าแต่ทำยังไง เราจะมีวิธีมาให้ดูกันนะคะ ทุกคนตามไปดูกันเลยค่ะ มาจ้าจะพาไปค้นหาคลิปที่อยู่ลึกๆ ที่เราโพสต์ไปนานๆ และเราอยากดูไปที่ไข่ปลาสามจุดเลยจ้า ไปที่คำว่าค้นหา อย่างพิมพ์พิมพ์จะค้นหาคำว่าการลบโพสต์เก่าทำยังไงนะ ลบ เราก็พิมพ์ไปลบโพสต์เก่า นี่ค้นหาไป นี่เจอแล้วค้นหาโพสต์เก่าอย่างของพิมพ์เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้ว เราจะพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ที่มันมีเนื้อหาอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวเขาจะโผล่ขึ้นมาว่าให้เรานะ่ะ ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะทุกคนประมาณนี้นะคะ เวลาลบโพสต์เก่านะเวลาเวลาไปดูคลิปเก่าอะค่ะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ